วันนี้สถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชจะพาคุณผู้ชมมาเยือนถิ่นเกษตรกรที่ปลูกส้มโอทับทิมสยามของคุณป้าอัมพรสวัสดิ์สุขอยู่ที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราช ที่สวนแห่งนี้ปลูกส้มโอตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการที่เข้ามาให้คำแนะนำเช่นสถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชจนสามารถสร้างรายได้ได้ปีกว่าล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ เราสอบถามคุณป้าอัมพรสวัสดิ์สุขเจ้าของไร่สวัสดิ์สุขเล่าให้ฟังนะครับว่าปลูกส้มโอมานานกว่า 20 ปีแล้ว จากเดิมคนปากพนังเขาบอกว่าเป็นอำเภอที่ฐานะยากจนที่สุดเนื่องจากพื้นที่ใช้ทำเกษตรเป็นดินเค็มทำนาได้แค่ไร่ละ10 ถังเท่านั้น แต่หลังจากที่มีสถานีพัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยเหลือโดยการยกร่องนำดินไปวิจัยและกลับมาฟื้นฟูบำรุงดินให้ทำให้เกษตรกรในอำเภอปากพนังกลับมาเป็นเกษตรกรที่ร่ำรวยที่สุดในปัจจุบันก็ว่าได้ครับ
ที่นี่เราจะมีมาตรฐานสากลครบทุกตัวตั้งแต่กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาเอาดินไปวิเคราะห์ เราก็ได้ GAP ดีเด่น หาได้ GI แล้วก็ได้เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ เราจะได้ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานทุกปี ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานของพระสมเด็จพระเทพอะค่ะเราจะเอามาปรับปรุง เวลาเราตัดส้ม เราตัดลูกขายหมด เราก็เอาสูตรปุ๋ยตัวนี้ค่ะ มาปรับปรุงคุณภาพของดิน ให้ดินได้คุณภาพดีเหมาะกับการปลูกส้มพันธุ์นี้ค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้ราคา ตอนนี้อำเภอปากพนังจากที่เดิมคือเป็นอำเภอที่ลำบากที่สุดของประเทศเลย แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนวิกฤตของเราไว้เป็นโอกาสแล้วนะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ตอนนี้อำเภอปากพนังเป็นอำเภอที่ ร่ำรวยที่สุดของภาคใต้อะค่ะ
ปัจจุบันส้มโอทับทิมสยามเป็นพืช GI เป็นพืชเฉพาะถิ่น สามารถขายส่งได้ในราคาลูกละถึง 300 บาท สำหรับน้ำหนักส้มโอ 1.7 ต่อ 1 กิโลกรัมขึ้นไป 1.5 ถึง 1.6 ขายอยู่ที่ 250 บาท คุณป้าอัมพรยังเล่าให้ฟังอีกว่าส้มโอนี่ถือเป็นสินค้าที่ได้ราคาสูงที่สุด โดยเน้นเรื่องของคุณภาพเป็นหลักครับ
ตอนนี้นะคะส้มโอทับทิมสยาม จริงๆอีกชื่อหนึ่งนะส้มโอสยามมีสโลแกนว่า อัญมณีกินได้คำว่าอัญมณีกินได้คือจริงๆแล้วคำว่าอัญมณีคือเครื่องประดับ แต่ว่าส้มโอเราแพงแพงมากแพงเหมือนกับเครื่องประดับเลย แพงเหมือนเครื่องประดับเป็นที่มาของอัญมณีกินได้และเป็นที่มาของส้มโอทับทิมสยามเงินล้านค่ะ
คุณสุธรรมบุญเฟื่อง นักวิชาการเกษตรชำนาญการสถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราช เล่าให้เราฟังว่า คุณป้าอัมพรสวัสดิ์สุข เป็นหมอดินอาสาของสถานีพัฒนาที่ดินมาตั้งแต่ปี 2538 เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือให้ความรู้ด้านต่างๆ ที่สำคัญเข้ามาปรับโครงสร้างของดิน และสนับสนุนอุปกรณ์น้ำหมัก และสารเร่งพอดอต่างๆ จนเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรจนมีฐานะร่ำรวย จนมีเงินเป็นล้านบาทได้เลยทีเดียวนะครับ
เป็นความภาคภูมิใจของเราซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่ง นะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนหลายกิจกรรมพร้อมทั้งให้ความรู้ และก็ส่งเสริมสนับสนุนนะครับในเรื่องของงานพัฒนาที่ดินต่างๆที่เราสามารถ มาช่วยให้เขาได้เรียนรู้การใช้ปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งการนำดินไป เก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์เพื่อจะแนะนำ นะครับในการที่จะใช้ปุ๋ยใช้อะไรได้ถูกต้องตามความต้องการของพืชนะครับกับส่วนที่ว่าดินขาดหายไป นะครับนี่คือเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เกษตรกรเราก็อยู่ดีกินดี นะครับแล้วก็เป็นที่มีชื่อเสียง นะครับระดับประเทศระดับโลกก็ว่าได้แล้ว นะครับก็มีความภาคภูมิใจกับเกษตรกรตรงนี้
สำหรับไร่สวัสดิ์สุขปัจจุบันเป็นศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงนักศึกษาและประชาชนให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้แบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว หากหน่วยงานไหนต้องการเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงดินในการปลูกส้มโอทับทิมสยาม ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่คุณป้าอัมพรไร่สวัสดิ์สุขได้ทุกเวลาครับ สถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชรายงาน